โอ้เนี่ยเพื่อนๆมาเลยยา ด่างเรื่องครับ อันนี้เป็นจันทคูรบนะครับ จันทคูรบอ๋อนี่อันนี้ครับด้วย ไอ้ไรลาวนี่ เอาสวัสดีครับผมพบกับผมเด็กในมุ้งกันแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับขึ้นมาบนเขาป่าบอนนะครับ มาไม้ด่างห้าบอนหน้าเสน่ห์จันด่างนะครับไม้ด่างทุกชนิดนะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ตามไปดูกันเลยนะครับผม ฮ่าอย่าลังกา กาเพื่อนๆเลยครับโกนี้ เป็นโหรานะครับ ไม่ดังนะครับ สวยมากเลยครับตัวนี้ เป็นลูกโหรานะครับ แล้วก็นี่เป็น นะครับดูตัวนี้นะครับเป็นเสน่ห์จันดำนะครับผม ดูนะครับสวยนะครับ เดี๋ยวผมเอาสักโกหนึ่งว่านะครับเอาไปสักโกนึง โกไหนดี ก็โอเค เดี๋ยวก็เดินเล่นมาเรื่อยๆนะครับ ยอมนี่ก็เพื่อนๆเลยนะ มีโหราพี่นะครับผมแล้วก็เสน่ห์จันดำ นะครับ เยอะแยะเลย ก็เดี๋ยวผม เดินไปไหว้นู่นว่านะครับผม ตรงนี้ ผมเลขขาวๆเลยนะครับไม่มี ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้มาถึงบริเวณที่ว่ามีบอนเยอะที่สุดนะครับผม แต่ว่าโยมนี่ก็มี นะครับจันทโครบนะครับผม ดูนะครับ <laughs> สวยมากนะครับ นะครับผมนี่เป็นโหรานะครับ แล้วก็นี่จันทโครบทั้งปีเลยนะครับผม แล้วก็โหรานะครับผม กาเตียวว่าไม่เจอด่างทักต้นที่นะครับอย่าลังกะ ฮ่ายาคลั่นนะครับ จันทโครบ นะครับโยมนี่มาจริง ผมขอช่วยอากาศแบบเพื่อนๆยา ด่างมั่งที่ด่างด่างด่าง แล้วก็ย่อมนี้นะครับเพื่อนๆผมได้ห้าจน คือเตียนมาแล้วนะครับย่อมนี้ไม่พบจากต้นดีนะครับผม ก็เดี๋ยวเดินไปเลยควายนู่นกันว่านะครับผมเดินตามยาวไปทางสวนยางนะครับผมก็ตามมาเลยนะครับ กาเพื่อนๆเดี๋ยวผมว่านะครับเดี๋ยวลงไปทางข้างหลังนู่นดีว่านะครับผม ตรงนี้ครับผมสำรวจมันเดี๋ยวแล้วนะครับผมไม่เจอเลยทีนะครับ กะเดี๋ยวไปเลยกันโทษนะครับ งอนช่วยครับก่อนนี้ช่วยช่วยช่วย ดูมันดังเปไอ้นู่เลยอ่ะ นี่ด่างไม้นะ พญาจงอางนะครับเราอยู่เปลกจังครับเพื่อนๆอย่าลังกะ ดูนะครับ พญาจงอาง นี่ก็เป็นโอรานะครับ ไม่มีด่างทุกคน เดี๋ยวด่างทุกคน นี่ของไม้ด่าง ให้ด่างสักคนที่ ไม่มีนะครับ นี่ก็เราหด ยาน่ารักจังก่อนนี้ นี่นี่นี่มาดูก่อนนี้วะ นี่ น่ารักขาดนะครับเพื่อนๆนี่ พญาจงอางนะครับ มันอยู่คำน่ารักดีนะครับนี่กัน นี่ดูดูนะครับถังย่อมเลย เอาดีไหมนะครับ อ่าเราตัดสินใจก่อนไม่เอานะครับ เอาไว้เป็นนี้ก่อน กา เดี๋ยวเดินเรื่อยๆนะครับ มาดูนะครับนี่ก่อนนี้ก็สวยนะครับผม นี่พญาจงอางนะครับ นี่ นี่มันต่างปีนะครับย่อมนี่พญาจงอางปีนะครับ นี่ก็พญาจงอางนะครับ สวยขาด ไปจัดส่วนย้อมนะครับนี่บ้านเลยนี่แบบนี้ เดี๋ยวเดินเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นพญาจงอางนะครับ พญาจงอางหมื่นปีนะครับมาดูตาช่วยขาด นี่ก่อนนี่กัน นี่ นี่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 แต่ว่าคือไส้ตำบลเตยนะเอานะครับต้นปนี้ มันเป็นวัวมกนะครับช่วย แล้วก็เด็กควายนี้ อยู่กับพญาจงอางปีนะครับ โอ้โหนี่ก็ช่วยกวักพระพรหมนะครับ มาไอ้จะลังกะ นี่กวักพระพรหมก็ช่วยขาด ดูนะครับ ด่างง่ายๆนี่ผมก็ด่างนักต้นที่วันนี้ ไม่มีเลยนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวดงลงไปเลยกระลังมาไป ลงไปดูข้างล่างดีกว่า โอ้ยช่วยขาด จ้ากาเพื่อนๆมาเล็กว่ากับผมนี่นะครับ อ๋อต้นร่มบูนช่วยกาดนะครับ หลายกาดช่วยดีนะครับผม นี่แบบนี้เอาไปได้นะครับถ้าเอาไปปลูก แต่ของผมอย่างกาลุยเลยนะครับ ถึงเหลือแต่นี่จันนี่ ไม่ ไอ้ปันนี้น่าจะตกเชื้อโรคนะครับเป็นจุดเรื่องๆนะครับผม ถ้าว่าด่างเราต้องเป็นกราบ เดี๋ยวเดินเรื่อยๆนะครับ สแกนไปเรื่อยๆย่าช่วยจัง อืม มาเลยตามาเลยตา นี่ดูการนะครับ บุยสีดำปีเลย นะครับ โอ้ช่วยครับคนนี้ช่วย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 ใบก็หน้าดีนะครับ แต่ผมต้องการด่างนี่ นี่มันไม่ด่าง ไม่มีเลย จ่าช่วยกับกอนี้ช่วยเพื่อนๆเลย หามนัด เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นจันตะคูรบนะครับ จันตะคูรบอ๋อนี่อันนี้ครับช่วย อะไรลาวนี่ วักแบบผมนะครับโอ้อันนี้ด่างของเตครับทีนี้ อันนี้ด่างด่างด่าง เนี่ย ด่างเรื่องนะครับผม นี่ด่างเรื่อง เดี๋ยวมันด่างกี่ต้น ขออนุญาตเลยแป๊บ นะครับเดี๋ยวผมเป็นจัดๆอยู่ต้นนึงนี่ อันนี้ด่างสวยจริง ครับด่างด่าง น้อยตอนเดินมีไหม เนี่ยครับ ขุดไปเลย อืม อืม นี่ นะครับเนี่ยด่างนะครับผม นี่ดูนะครับ มีคราบด่างอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็ใบนี้ก็มีคราบนะครับเป็นด่างเหลือง ช่วยหมักช่วยหมักเอาไปได้นะครับ พาไปปลูกไว้เล่นๆได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเลือกเอาต้นที่ด่างนะครับต้นที่ไม่ด่างถุม ปลูกรอบเหมือนเดิมนะครับ ต้นอื่นด่างไหม ไม่มีเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้อันนี้ก็สวยนะครับ จ้ามาเลยมาเลยมาเลย เอาดีไหมวะปันนี้ อืมอันนี้โม่ทำบนไรครับหน้าเว็บลูกนะครับบัวมกมันเยอะ พญาจงอางนะครับนี่ดู เห็นยังเพื่อนๆ สวยมากครับ เอาไปดีไหมวะ สวยนะครับตอนนี้สวยดูนะครับดูรายละเอียดเลยนะครับ โม่ทำบนไรไม่ควรพลาดนะครับ นี่เลยมันมีวัวมกกันนะครับ ถึงถ้าเราไปปลูกนี่ เอาไปดีไหมวะเอาไปนะ ก็ได้ปรึกษากับอีเมียเลยนะครับค่อยขึ้นมาเอาดีวะ ไว้แบบนี้ก่อน ผมไปไม่ได้นะครับตรงนี้มันติดก้อนไม้นะครับผมเดี๋ยวจะโยนลบทางลืมนะครับ ตามมาเลยนะครับผม อ๋อมี โอ้เนี่ยเพื่อนๆมาเลย ยา ด่างเรื่องครับ ขุดเลยขุดเลย ดูนะครับเพื่อนๆอย่าดังเรื่อง อืม สวยอากาศนะครับ ผ่านเลยนะครับผม อย่า นี่ครับ ด่างเรื่องนะครับด่างเรื่องพี่ ขับไปดูกันหลังวะ กลับมาดูกับเพื่อนๆนี่ครับได้ด่างเรื่องมาแล้วนะครับ นี่หนึ่งต้นนะครับ อันนี้ด่างไม่ช่วยเท่าไร นะครับต้นนี้ช่วยกว่าเพื่อนนะครับผมต้นพบลังเพื่อน แล้วก็ต้นนี้ก็ช่วยนะครับ แล้วก็นุสเน่จันนะครับผม กะวันนี้ผมว่าก็ตัวกลับบ้านก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับไม่เจ็บใจที่กลับบ้านนะครับพวกนี้ตกนะครับผม กาสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ